ความสำเร็จสู่โครงการศิลปกรรมช้างเผือก เวทีที่ภาคภูมิใจกับรางวัลอันทรงเกียรติ
การที่ทำงานที่เรารักมันคือการใส่ความสุขแล้วก็ความเป็นตัวตนของเราเข้าไป มันก็เลยออกมาเป็นงานที่ใช่ค่ะ
วิธีการและเซนส์ของเราในการทำงานออกมามันจะออกมางานมันจะออกมาสมบูรณ์ยังไงเราก็ต้องแบบว่าเราต้องพัฒนาตัวเอง
การวิจารณ์การยอมรับคำวิจารณ์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็คือว่าทำให้เราได้พัฒนาขึ้นครับ
วัสดุที่มาจากสิ่งใกล้ตัว ของเรานะคะ เราก็นำมาจินตนาการสร้างสรรค์เพื่อหาความเป็นอัตลักษณ์ของตนเองได้ค่ะ
ผมว่าศิลปะมันเป็นเรื่องของโลกของชีวิตประจำวันเนี่ยเพราะศิลปะเนี่ยมันบ่งบอกถึงรสนิยมถึงประเทศถึงวัฒนธรรมมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
บนเส้นทางการทำงานศิลปะ ผ่านแนวคิดที่สร้างสรรค์ สะท้อนตัวตน ขับเคลื่อนโลกด้วยสุนทรียะ ในฐานะศิลปิน ไทยเบฟ สร้างโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ สร้างสรรค์ผลงานสู่สังคมไทย เพื่อการพัฒนาวงการศิลปะอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน